ต้องยอมรับนะว่าจากสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมาหลายๆคนหลายๆวงการได้รับผลกระทบรวมไปถึงวงการตลกอย่างนี้ค่ะพี่แอนนา ชวนชื่นก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะจ๊ะแหมตอนนี้พูดคำว่าสวดยอดไม่ออกเลยทีเดียวคือวิกฤตโควิดเนี่ยทำร้านกาแฟแอนนาคาเฟ่ที่บริเวณสถานทูตลาวปิดบริการไป 3-4 เดือนถึงแม้รายได้จะหดแต่ว่าพี่แอนนาเนี่ยก็ไม่ให้พนักงานออกเดี๋ยวก็จะประคับประคองจนกลับมาเปิดอีกครั้งส่วนงานแสดงเนี่ยเริ่มกลับมาเป็นปกติและโดยเฉพาะละครที่เริ่มมากันแน่นขึ้นแต่งานหนังต้องใช้คำว่าอ้าวพักก่อนจ้าเพราะว่าผู้สร้างทำมากี่เรื่องก็ยังคงขาดทุนดาวตลกอย่างพี่แอนนาเลยต้องถามใจจ้า
ช่วงโควิดนี่ปิดสนิทเลย3 เดือน
พนักงานก็คือยังอยู่เหมือนเดิมไหมคะหรือว่ามี
อยู่เหมือนเดิมชุดเดิมหมดครับเพราะชุดนี้ทำเข้าขากันดี
ค่ะ เออ
ความอร่อยคงที่คงวากระทบมากๆกระทบมากๆนอนจนเป็นแผลกดทับอะไม่มีงานเลยจะไปงานละครงานอีเวนต์เงียบสนิทหลังจากโควิดปลดเนี่ยละครเนี่ยอื้อเลยนะเพราะว่าเขาไม่ได้ถ่ายทำมาหลายเดือนเนี่ยสต็อกไม่มีอะ
ค่ะ
ก็ต้องถ่ายกัน
กี่เรื่องคะของพี่แอนเนี่ย
ก็หลายเรื่องครับตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกซิทคอมรู้สึกถ่ายไปแล้วไม่มีโรงฉายแล้วไงไม่เข้าใจจะครึ่งค่อนปีแล้วอะยังไม่เห็นฉายเลยแล้วมันจังหวะไปเจอโควิดด้วย
โอ้จริงๆก็เห็นใจนะคุณผู้ชมทั้งตัวนักแสดงเองในวงการเองก็ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 กันไปก็มากมายรวมไปถึงผลงานแล้วก็วงการของภาพยนตร์ก็ได้รับผลกระทบนะตั้งแต่ก่อนสถานการณ์โควิด -19 อีกเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ